เดี๋ยวถามให้คำถามแรกเนาะวัตถุประสงค์ของโปรแกรมฮันชิง
ได้เลยค่ะ
เส้นทางสองภาษานะคะ
The objective of Hanxing Bilingual Pathway.
Ah, okay. Yeah. Um, the Hanxing Bilingual Pathway uh, wanted to, um, you know, try to help the children uh, to achieve the uh, language acquisition. Just okay, so start over again. Okay. Hanxing Bilingual Pathway wanted to help the children and support the children to actually achieve uh, mastery in Mandarin and English and unlocking a lot of opportunities for children. And also, most importantly, we hope the children can be really confident to standing on the stage of the world and speak in different languages and talk to many, many different people.
เอ่อจุดประสงค์ของ Hanxing Bilingual Pathway นะคะก็คือการที่จะให้เด็กๆเนี่ยสามารถพูดได้ทั้งภาษาจีนกลางและภาษาอังกฤษมันเหมือนกับการเป็นเปิดประตูส่งโอกาสให้เด็กๆเนี่ยเอ่อมีโอกาสมากมายบนโลกเลยนะคะในโลกที่มันเต็มไปด้วยความท้าทายแบบนี้ นอกจากนั้นเนี่ยเด็กๆเขาก็จะมีความมั่นใจในการสื่อสารทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีนกลางซึ่งเป็นภาษาที่จำเป็นในโลกปัจจุบันนี้ค่ะ
อืม
ค่ะก็คือ Shrewsbury โรงเรียน Shrewsbury ค่ะ คือเขามีสอง campus นะ จะมีตรง
อืม
Riverside แล้วก็จะมี City Campus แต่ว่าที่ campus นี้ค่ะ จะมี สอง โปรแกรม วันนี้ก็จะเป็นการ launch คือโปรแกรมอังกฤษเขามีอยู่แล้วหลักสูตรอังกฤษ อันนี้จะเป็นโปรแกรม bilingual ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษกับ Mandarin ก็คือจีนกลางควบคู่กัน คือไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ หรือว่าวัฒนธรรมต่างๆ ค่ะ เขาจะสอนไปด้วยกันเลย แล้วภาษาไทยด้วยนะ ไม่ได้ลืมภาษาไทยนะ คือสอนหมดเลย เพราะฉะนั้นเด็กเล็กที่เนี่ยค่ะ เขาจะมี skill ตั้งแต่ตัวน้อยๆเลยอะโตมาเขาก็จะได้เปรียบกว่าคนอื่น
อ่าเรื่องภาษาก็จะได้ความหลากหลายมากกว่า
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องของภาษา แต่มันเหมือนแนวแนวคิดต่างๆ หรือการแก้ปัญหา คือคุณครูที่นี่ก็บอกว่าแค่ภาษาแค่ you มีความคิดแบบเหมือนคนจีน มันก็จะไม่เหมือนทาง Western หรือทางฝรั่ง เขาก็เลยอยากให้เด็กได้มี skill แล้วก็ปลูกฝังตั้งแต่เนิ่นๆ
แบบนี้เราแบบ plan ให้ลูกแบบมาเรียนที่นี่เลยไหมคะ
คือเราก็เป็นศิษย์เก่าเนอะเราก็เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยโรงเรียนนี้มันเลิศอยู่แล้ว
อ่า อ่า
เราก็คิดหนักคือเรื่องโรงเรียนเป็นเป็นสิ่งที่ มันมันเป็นไม่ใช่แค่เรื่องของ academic อะมันเป็นสังคม มันเป็นทุกอย่างที่ลูกเขาจะต้องถูก มันจะหล่อหลอมให้เขาโตมาเป็นยังไง เพราะฉะนั้นก็ก็คิดหนักแล้วก็มันมีหลายปัจจัยเนอะมันไม่ใช่แค่แบบอ่ะการเดินทางความเหมาะสมค่าใช้จ่ายเราก็ต้องไปประเมินก่อนค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเรียนที่ไหนสนุกแต่ที่นี่ก็เป็นที่ที่เราเติบโตมา
อืม
อ่าอ่าให้ฝากหน่อยค่ะ
ค่ะก็
อ่ะ
ขอฝาก campus ทั้งสอง campus เลยแล้วกันค่ะ Shrewsbury International School นะคะ แล้วก็เป็น bilingual เรียกว่า Hanxing Bilingual Pathway นะคะ มีที่นี่ที่เดียว แล้วก็เชื่อว่าเด็กๆทุกคนที่ได้มีโอกาสจะเป็น leaders ทางด้านภาษาอังกฤษแล้วก็ Mandarin อย่างแน่นอนค่ะ
ผู้บริหารฝากหน่อยค่ะ
Oh, any last word? Oh, okay. So I believe the Hanqing Bilingual Pathway will be a huge success, and we're very happy to uh, welcome you to our campus anytime. Our door is always open for you, and we're here to help you. Thank you very much. Yeah.
แต่ insert insert ก่อนค่ะ
Thank
insert
It's together.
insert You can insert
Recording insert in the interview.
Yeah.
Have exclusive today.
Thank you so much. Thank you so much. I'm very excited for this program.